สวัสดีค่ะ พบกับเบานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเบาจะพาทุกคนมาอัปเดตนะคะ บอนสีที่ลงปลูกไปแล้วเนาะนี่นะคะ ก็มีการเคลียร์ตู้กันเรียบร้อยนะคะ ทุกคนแล้วก็ มีเริ่มเอาดารานพรัตน์นะคะ ที่ทยอยปลูกนะคะ ลงไปแล้วนะคะ รอบนี้ก็น่าจะหมดรุ่นแล้วนะคะอันนี้ก็
ก็ดารานพรัตน์
เริ่มแบบ ด่างแล้วนะคะ ทุกคนเอ้ยเริ่มป้ายแล้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เริ่มโตแล้วนะคะ ฟอร์มประมาณนี้เดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะมีแบ่งปันได้นะคะ ถ้าใครยังแบบว่า เออยังไม่มีดารานพรัตน์เนาะแล้วก็ยังตามเก็บอยู่นะคะ ดารานพรัตน์ น่าเก็บนะคะ ทุกคนนี่ก็ ก็มี ด่างทุกต้นเลยนะคะ ด่างทุกต้นเลย ป้ายทุกต้นเลยนะคะสำหรับดารานพรัตน์เนาะก็เริ่มมีแบบ สองใบสามใบใบที่สามเพิ่งจะโผล่มาแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เริ่มสวยๆแล้วเดี๋ยววันนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตนะคะ แล้วก็ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่นะคะพรเจ้าสัวนะคะ เราก็คัดหน้าสวยๆนะคะ มาเพื่อว่าจะ แบ่งปันคุณผู้ชมนะ อันนี้ก็เริ่มทยอยลงปลูกเหมือนกันนะคะ ในกระปุกที่ผ่าก็ยังมีอยู่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวต้องทยอยลงปลูกเรื่อยๆเนาะนี่นะคะ พรเจ้าสัวหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน นะคะ หน้าแบบออกเหลืองออกชมพูนะ สวยนะหน้านี้นะคะ หน้านี้สวย นี่นะคะ ก็มีหลายต้นมีพี่ๆจองไว้นะคะ พรเจ้าสัวนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะดูเกาะเกร็ดเกาะเกร็ดนี่ก็น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ ก็น่าจะหมดล็อตแล้วแหละใกล้แล้ว ใกล้จะหมดล็อตแล้ว อันนี้ก็มีคนจองไว้แล้วนะคะ มีพี่เขาจองมาแล้วดูนะคะ ทุกคน ใบแรกพุ่งมาก็ เท่าฝ่ามือแล้ว คือใหญ่มากนะคะ ต้นนี้มีคนจองแล้วนะคะสำหรับเกาะเกร็ด ก็จะเหลืออยู่อีก ต้นหนึ่งนะคะนี่ทุกคนดูนะคะ คือแบบ ใบเขา เท่าฝ่ามือแล้วอะค่ะ อันนี้ปลูกไปแล้วประมาณสองอาทิตย์นะคะ พุ่งมาก นี่ก็เป็นชุดผ่าชุดเดียวกันนะคะ ต้นนี้ก็ ด่างสวยเหมือนกันนะ อันนี้ ด่างเหลืองมาแล้วนะคะ ทุกคนด่างเหลืองมาแล้ว นี่ ต้นนี้ยังไม่ติดจองนะ ก็ ปล่อยได้นะคะ ต้นนี้สำหรับกรอกเกล็ดต้นนี้เบาปล่อยให้ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง สี่ร้อยเก้าสิบ รวมส่งถ้าใครยังไม่มีนะคะ สำหรับกรอกเกล็ด เก็บได้เนาะ แล้วก็ ส่วนใครที่ถามหานะคะหยกจักรพรรดินี่นะคะ น้องก็ เริ่มโตแล้วนะคะ ก็มีลงเริ่มทยอยลงปลูกแล้วแหละ มีหลายต้นอยู่นะคะ ก็มีในในข้างล่างก็มีนะคะ เริ่มลงปลูกแล้ว สำหรับหยกจักรพรรดินะคะ ก็ อันนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ นะคะ รวมส่งนะคะหยกจักรพรรดิ แล้วก็มีอีกต้นนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตก่อนเนาะ ต้นนี้ก็คือ หลวงปู่หินนะคะ ทุกคนนี่ เริ่มแบบ เริ่มโตแล้วนะ อันนี้ก็ปลูกได้แล้วสองอาทิตย์นะคะ ทุกคนน้องมีสองใบละ หลวงปู่หินน่ารักนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้เก่าน่าเก็บมากนะคะ ต้นนี้ ไม้เก่านะเวลาเขากัดสี ตอนโตนะเขาจะกัดสีชมพูนะคะหวานๆใบกลมๆใบห่อนะคะ สวยมาก สำหรับหลวงปู่หินนี่ก็เป็นไม้อีกต้นหนึ่งที่น่าเก็บ นะคะ นี่วันนี้บาวก็พามาอัปเดตก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพานะคะ ทุกคนไปอัปเดตไม้ผ่านะคะ ไม้ผ่าที่ผ่าไปว่า จะเริ่มลงปลูกแล้วล่ะค่ะวันนี้นะคะ จะเริ่มลงปลูกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างที่พร้อมปลูกเนาะ นี่ ส่วนอันนี้ที่ปลูกไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในตู้นี้นะคะ แล้วก็อยู่ในนี้ อยู่ในกระโจมตรงนี้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตต้นแม่พันธุ์อื่นๆด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นผ่าก่อนนะคะ อันนี้ก็คือไก่สยามนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะ หลังจากที่ผ่าไปแล้วนะคะ อ่า ตั้งแต่วันที่สามเดือนสิบนะคะ วันนี้ก็วันที่ถ่ายคลิปนี้ก็เป็นวันที่ สองเดือนสิบเอ็ดนะคะ ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ น้อง เริ่มกางใบแล้วนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เริ่มมีมีแบบ ไก่โผล่มาแล้วนะคะ ทุกคนหน้าสวยมากนะคะ นี่สำหรับกระปุกนี้ก็มีงอกอยู่แล้วขึ้นมาแล้วนะคะ สามต้นนะคะ ทุกคนงอกมาแล้วสามต้นมาดูต้นนี้ นะเมื่อกี้เราดูหน้าไก่ต้นหนึ่งไปแล้วเดี๋ยวมาดูหน้าต้นนี้เอนี่นะคะ อันนี้ก็เริ่มแบบ เริ่มจะมีสีให้เราเห็นแล้วนะ เริ่มออกกัดแดงๆนะคะ แต่ต้นนี้นะคะ ทุกคนหน้าสวยมาก ไก่สยามนะคะ นี่โอเค อันนี้กระปุกแรกผ่านไปนะคะ ไก่สยาม เดี๋ยวเราขอปิดไว้ก่อนเนาะ วันนี้ก็จะทำการลงปลูกนะคะ ทุกคน วันนี้จะทำการลงปลูก ผ่านไปหนึ่งกระปุกนะคะ แล้วก็มานี่ไก่สยามกระปุกที่สองนะคะ อันนี้น่าจะมีแบบ เยอะนะคะ ทุกคน น่าจะมีเยอะ แต่เราขออนุญาต เปิดกระปุกก่อนนะคะ เปิดกระปุกฟ้ามโอ้โหทุกคน อันนี้คือสวยมากนะคะ นี่ น้องแบบกางใบขึ้นมาหลายต้นเลยนะคะ ว้าวเลยนะคะ นี่ไก่สยามของเรานะคะ งอกแล้วนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้จะทำการลงปลูกแล้วนะคะ ดีใจจังเลยน้องไก่เรางอกแล้วนะคะ อันนี้ก็น่าจะงอกหลายต้นอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการลงปลูกกันนะคะ ตอนนี้ก็พาทุกคนอัปเดตก่อน ว่าผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนนะคะ น้องก็ งอกดีนะคะ สวยงาม มาดูอีกกระปุกนึงนะคะ อีกกระปุกนึงตรงนี้ก็จะเป็น เออ เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูนี่นะคะ ในกระปุกนี้ก็จะมีหลายอย่างเลยนะคะ หลายอย่างเลย ก็จะมีนะคะ พรเจ้าสัวนี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะลงปลูกนะคะ ชุดแรกนะคะ ที่เขาเกิดก่อนเราก็ปลูกเข้าไปแล้ว เริ่มปลูกแล้วเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ นี่นะคะ พรเจ้าสัว ด่างสวยมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะทำการปลูกกันแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าจักรพรรดินี่นะคะ เจ้าจักรพรรดิ แล้วก็อันนี้นะคะ ป้ายแดงๆน่าจะเป็นรัตนสินนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ในกระปุกนี้มีหลายอย่างนะ เราไม่ได้เขียนชื่อไว้แต่พอเห็นหน้าเขาก็น่าจะพอจำจำได้อยู่นะคะ นี่นะคะ ทุกคนมาดูพรเจ้าสัวนะคะ ว้าว ล็อตสองเราก็จะได้เริ่มลงปลูกอีกแล้ว นี่ หน้าด่างชมพูเหลืองมาแล้วนะคะ พรเจ้าสัวนะคะ แล้วก็ก็จะมีแบบตุ่มๆที่พร้อมที่กำลังจะพุ่งใบออกมาอีกเยอะเลยนะคะ ทุกคนดูชิ้นชิ้นผ่า เนื่องจากว่าน่าจะชิ้นใหญ่เนาะ แล้วแบบเนี่ยค่ะ เขางอกงอกเยอะมากเลยนะ ชิ้นหนึ่งงอกเป็นตุ่มขึ้นมาเยอะมากอะนะคะ งอกดีมากเลยเนาะ อันเนี้ยที่เบาผ่านี่นะคะ คือต้นเขามีมีหน่อแล้วทุกต้นนะ ที่จับมาผ่านะคะ เขาก็เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่งอกดีเนาะ อันนี้เบาคิดไปเองนะ เออ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็คุยกันได้นะคะ คือแบบน่าจะเป็นเพราะว่าหัวเขาแก่ด้วยนะคะ ก็เลยอัตราการงอกก็เลยดี แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเจออากาศเย็นๆนิดนึง เขาก็เลยแบบอาจจะโตช้าหน่อย แต่ว่างอกดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีก นี่นะคะ อันนี้โห อันนี้เต็มกระปุกเลยนะทุกคน เต็มกระปุกเลยนะ ที่ผ่าชุดเดียวกันนะคะ ผ่ารอบรอบเดียวกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้คืออะไร เดี๋ยวบาวขออนุญาตเปิดกระปุกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือศิลาหุ้มทองนะคะ มีบางต้นนะ ออกหน้าด่างเหลืองด้วยนะ นี่นะคะ อย่างต้นนี้นะคะ นี่ใบนี้ ด่างเหลืองมาเลยนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ ด่างเหลืองเลยนะคะ ทุกคน ใบแบบนี่นะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม ด่างเหลืองสวยเลย อันนี้ก็คือศิลาหุ้มทองนะคะ นี่นะคะ อันนี้ว้าวมากนะคะ อันนี้ก็แบบงอกดีมากทุกคนดูนะคะ งอกเต็มกระปุกเลย ศิลาหุ้มทองนะ แล้วก็ต้นนี้ดูสิคะ เขามีแบบกล้องไม่โฟกัสเนาะ นี่ เขามีแอบป้ายนะ นี่ก็แอบป้ายนะคะ ทุกคนแอบด่างนะดูนะคะ ศิลาหุ้มทองบาวนะคะ นี่ น่าจะด่างเกือบทุกต้นเลยนะ ดีงามมากดูต้นนี้นะคะ โตแล้ว แล้วก็ด่างเหลืองออกมาชัดมากเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการลงปลูกกันแล้วนะคะ นี่อย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้ดู ด่างเหลืองที่ขอบใบแล้วนะคะ อันนี้น่าจะงอกเป็นสิบเลยนะคะ ทุกคน งอกดีมากนะคะ ศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทอง สวยงามนะคะ มานะคะ มาดูอีก กระปุกหนึ่งนะคะ ที่ผ่าไปในชุดเดียวกันนะคะ ทุกคน กระปุกนี้นะคะ ก็จะ เอามาเปิดให้ดูดีกว่า ว้าว อันนี้นะคะ ทุกคนสวยงามมากนะคะ อันนี้ก็สวยงามมากอีกกระปุกหนึ่งเช่นกัน อันนี้เขามีชื่อว่าศิลาเทพนะคะ ทุกคนนี่ โอ้ยดูนะคะ ทุกคนค่ะ ศิลาเทพนะคะ ด่างฮาร์ปมาแต่เด็กเลยนะคะ ดู สวยงามนะคะ ดู โอ้โห ด่างทุกต้น เดี๋ยวบอกให้ดูชัดๆนะคะ โอ้โห แล้วงอกดีมากนะคะ น่าจะ น่าจะงอกเป็นสิบเหมือนกันนะคะ กระปุกนี้ดูต้นนี้นะคะ ทุกคน โอ้โห ศิลาเทพ ดูต้นนี้นะคะ โอ้โห แล้วแบบ ดูนะคะ ดูนะคะ โอ้โห แล้วดูด่าง ด่างนะคะ ด่างทุกต้นเลยดูนะคะ ด่างเล็ก เล็กๆก็ด่างแล้วนะคะ ทุกคน แล้วแบบยังมีรองงอกอีกเพียบเลยนะคะ ดู ศิลาเทพนะคะ สำหรับกระปุกนี้ อุ้ยสีสวยงามนะคะ ต้นนี้จะเผือกไหมเอ่ย นี่นะคะ ต้นนี้น่าจะเผือก แต่ว่าต้องรอดูตรงเขี้ยวนี้ว่า เขาจะเป็นยังไง แต่ดีงามมากนะคะ แบบ อัตราการเน่าน้อยมากเลยนะ แต่ชิ้นนี้เป็นยังไงบ้าง ถ้าเน่าเดี๋ยวเราจะหยิบออกนะ ชิ้นนี้ หยิบออกเดี๋ยวเขาจะไปทำให้เพื่อนเน่านะคะ ทุกคนนี่ ชิ้นนี้ เขาไม่ได้ขึ้นราหรอก แต่เขาเน่าเลย นี่นะคะ ศิลาเทพของบาวนะคะ ใครยังไม่มีนะคะ รอรอเก็บได้เลยนะคะ สำหรับศิลาเทพก็เป็นไม้อีกต้นหนึ่งที่แบบ สวยนะ น่าเก็บมากเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวบาวจะให้ดูต้นแม่เขานะคะ ที่บาวผ่าเนาะ ตอนนั้นก็ เลี้ยงปล่อยเลี้ยงต้นแม่เขาไว้นอกตู้นะคะ ทุกคนสีสวยมากเลยนะ ออกด่างชมพูนะ ออกด่างชมพูนะ ต้นแม่ของชุดนี้นะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะทำการแบบ ปลูกกันแบบรัวๆกันเลยนะคะ ปลูกรัวๆเลยนะคะ ภูมิใจมากเลยนะคะ อันนี้เป็นฝีมือการผ่าของเบาเองเลยนะคะ นี่ ว้าวเลยนะคะ ว้าวเลย มาอัปเดตแม่ไก่สยามกันนะคะ โอ้โห ตรงนี้มืดนิดนึงนะ นี่นะคะ ทุกคนแม่ไก่เราฟื้นแล้วนะคะ หลังจากที่ผ่าหัวไปหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่บาอัปเดตชิ้นผ่าหัวให้เนาะ ก็ เบบีกำลังเริ่มเปิดหน้ามาแล้วนะคะ เขาเริ่มงอกแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำการแบบ ปลูกกันแล้วนะคะ สำหรับไก่สยามนะคะ นี่ อันนี้ก็คือใบใหม่ล่าสุดของเขานะคะ ทุกคนนี่ออกเหลืองทองเลยนะ นี่นะคะ ออกเหลืองทองเลยสำหรับไก่สยามนะคะ ฟื้นแล้ว อันนี้ก็เป็นใบ ใบที่ หลังผ่าเขาก็ ออกมาเป็นใบแรกนะคะ อันนี้แต่เขาติดค่อนข้างที่จะติดนิดนึงนี่นะคะ เขาติดนี่นะคะ ไก่สยามนะคะ นี่คุณแม่ไก่ฟื้นแล้วนะคะ ทุกคนสวยด้วยนะคะ หน้าสวยด้วยนะคะ นี่ตรงนี้อาจจะแดดอาจจะร่มนิดนึงเนาะก็เลยทำให้เขามืดนะคะ มืดมองไม่ชัดนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะคะ สวยงามมากแม่ไก่ โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูอีกสองต้นที่ใกล้จะได้ผ่าแล้วนะคะ ไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่พร้อมจะได้ผ่าแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวเบาขอปิดไก่สยามไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอปิดกระโจมเขาไว้ก่อนเนาะ นี่นะคะ เรามาดูตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือณเมืองนนท์นะคะ นี่ณเมืองนนท์น่าสวยมากเลยนะคะ ทุกคนเขาก็อยู่ในกระโจมนะคะ เดี๋ยวเบาไล่น้ำออกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวใบเขาจะช้ำน้ำเนาะ นี่นะคะ ณเมืองนนท์ต้นนี้ก็แม่สวยมากนะคะ ทุกคนดู คือด่างสวยมากนะคะ สีชัดมากเลยนะคะ ต้นนี้อีกไม่กี่อีกอีกประมาณสักไม่เกินสองเดือนนะคะ ก็น่าจะผ่าหัวได้นะคะ แต่ว่าเราตั้งใจว่าจะรอหน่อเขาก่อนเนาะ รอหน่อเขาก่อนนะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะ ดูใบใหม่เขานะคะ โอ้โห ด่างสวยมากจริงๆนะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างๆกันอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เราเก็บมาไว้ตั้งแม่นะคะ ก็คือต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจะเปลี่ยนกระถางให้น้องเขาอยู่เนาะ อันนี้แดดมันจัดนะคะ นี่ทุกคน ต้นนี้นะคะเขาคือมณีล้อมเพชรแผลงนะคะ ทุกคนนี่สวยมากนะคะ ต้นนี้แต่เราก็จะทำการเอ่อเปลี่ยนกระถางให้น้องเขาใหม่นะคะ อันนี้เพิ่งจะรับเข้ามานะคะ ต้นนี้สวยมากเราชอบมากเลยโทนนี้นะคะ คือด่างฮาร์ปมากเลยต้นนี้ แล้วก็แบบสีออกชมพูโอรสนะคะ สวยงามจริง ดูใบใหม่ของเขานะคะ ที่ขึ้นมาทุกคน สวยมากนะคะ อันนี้ก็คือมณีล้อมเพชรแผลงนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนกระถางด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เบาก็จะขออนุญาตนะคะ ปิดกระโจมก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวแดดเริ่มมาแล้วนะคะ แดดเริ่มมาแล้วเดี๋ยวใบเขาจะช้ำน้ำนะคะ ทุกคน นี่นะคะ โอเค ก็มาดูตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะให้ดูอีกต้นหนึ่งก็คือมณีล้อมเพชรนะคะ นี่ ต้นนี้นะคะเราก็ตั้งใจว่าจะรอหน่อเขานะคะ น่าจะประมาณไม่เกินสองเดือนเหมือนกันนะคะ มณีล้อมเพชรต้นนี้นะคะ นี่ใบใหม่มาด่างสวยมากเลยนะ ด่างชัดมาก ช่วงนี้แดดเขาเยอะนะคะ ทุกคนเขาก็จะแบบ เขาได้แดดดีนะคะ เขาก็จะด่างสวยเนาะ ก็จะมีหลายๆใบก่อนหน้านี้ที่แบบหน้าเขาเข้มมากนะคะ ทุกคน หน้าเข้มมากเพราะว่าเขาไม่ค่อยโดนแดด ช่วงนั้นก็ฝนตกทุกวันนะคะ ฟ้าครึ้มเนาะ นี่นะคะ อันนี้พอเขาได้แดดดีเขาก็จะสีสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับมณีล้อมเพชรเนาะเขาจะชอบ แสงดีๆนะคะ แสงดีๆ แดดดีๆนะคะ ทุกคน นี่ แข็งแรงมากนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรต้นนี้ เดี๋ยวเบาก็จะรอหน่อเขานะคะ อันนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตก่อนเนาะ พามาอัปเดตก่อนนะ ถ้าเขามีหน่อเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวทำการผ่าหัวได้เลยนะคะ ก็น่าจะ ได้แบ่งทุกคนนะคะ เร็วๆนี้แหละนะ รอติดตามกันได้นะคะ มาค่ะเดี๋ยว มาดูมณีล้อมเพชรแผลงต้นนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน คือแบบ น้องสวยมากอะ่ะ มีใครชอบแบบแบบนี้บ้างไหมคะทุกคน คือเขาแผลงด้วยสีสวยมากเลยจริงๆนะ อันนี้คือบ่าวชอบเป็นพิเศษนะคะต้นนี้ คือ ต้นนี้ก็รับมา สองพันห้าร้อย นะคะ ทุกคน รับมา สองพันห้าร้อย นะ เพิ่งจะรับเข้ามานะคะ ราคานี้เลยนะคะ สวยงามดูนะคะ ทุกคนดูความฮาร์ป บอกว่าเชื้อเขา สวยนะคะ ก็ เห็นแล้วชอบเลย เดี๋ยวก็วันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนกระถางเหมือนกันนะคะสำหรับ อันนี้ล้อมเพชรแผงต้นนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกระถางแล้วก็จับน้องเขาเข้ากระโจมนะคะ จับน้องเขาเข้ากระโจมเนาะ สวยมากนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนนะคะมาอัปเดตนะคะ ชิ้นผ่าหัว นะ แล้วก็ ชิ้นที่เราเอ่อ บอนสีตัวเบบีนะคะ ที่เราลงปลูกไปนะคะ ว่าตอนนี้ปลูกไปแล้วนะ น้องเขาโตแค่ไหนแล้วนะคะ แล้วก็ชิ้นผ่าหัวนะคะ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็อัปเดตให้ทุกคนชมแล้วนะคะ แล้วก็ แม่ไก่นะคะ ไก่สยามที่เราผ่าหัวไปนะคะ ตอนนี้ เขาก็ฟื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนณเมืองนนท์นะคะ พี่ๆหลายๆคนที่รอนะคะ ก็อยากจะขอให้มาอัปเดตให้ชม แล้วก็มณีล้อมเพชรนะคะ ที่ที่ใกล้จะได้ผ่าหัวแล้วนะคะ สองตัวนี้ก็อีกไม่นานเกินรอนะคะ ถ้าไม่รีบร้อนจนเกินไปก็ก็รอได้นะคะ คุณผู้ชมก็รอได้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามีแบ่งกัน มีผ่าหัวแบ่งปันกันนะคะ คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ